การต่อสู้แข่งขัน การแข่งขันก็จะต้องมีแพ้มีชนะ การต่อสู้ก็จะต้องมีแพ้มีชนะ บุคคลผู้ที่ต่อสู้แข่งขัน ถ้ารู้จักตนเองแล้ว และรู้จักศัตรูคู่แข่งเป็นอย่างดีแล้ว จะไม่มีวันพ่ายแพ้ต่อการต่อสู้แข่งขันใดๆเลย แต่ถ้าบุคคลผู้ที่ต่อสู้แข่งขัน ประมาทตัวเองและประมาทศัตรูคู่แข่งแล้ว จะไม่มีโอกาสที่จะชนะการต่อสู้แข่งขันนั้นๆ แม้แต่ครั้งเดียวเลย การชนะใดๆที่ชนะแล้วไม่กลับแพ้ การชนะนั้นเป็นการชนะที่ดี ถ้าชนะด้วยอาวุธ จะสิ้นสุดด้วยความแค้น ใช้ปัญญาชนะแทน สุดแสนสบายใจ